อุ้มเอา
อุ้มเอาแล้ว
อุ้ม
ไป
ไป
ระวังนะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี เรา สวัสดีครับ เอฟ ซี เรา สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า มาย่างตลาดแลงเนาะกินข้าวแล้วกัน
อืม
มา
มากับมาย่างตลาดแลงครับซื้อแนวไปเฮ็ดกินแลง
เอาจอมชนมาด้วย
ก็ไปเฮ็ดกินมื้ออื่นเช้าครับผม มื้อนี้อยู่ไสนี่
มาที่ตลาดแลงกระนวน
อยู่กระนวนครับมื้อนี้กระนวนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับ
โอ
นี่เอาตัวเล็กมานำ
้ตลาด
อุ้มย่างเลยวันนี้บ่ปล่อยย่างแล้วคนหลาย อืม ไปเดินเข้าเลย
ได้อะไรเนาะ
ย่างบ่ได้เด้
ถามถามลูกอะไร
ไหน
อันนี้ลูกอะไรครับ
<laughs>
ลูกอะไรอ่ะ
กินไหม
ลูกชิ้น
กินเดี๋ยวค่อยกลับมากิน
เดี๋ยวค่อยเอากลับมาค่อยเอาเดี๋ยวเอาให้
ไปย่างมาตลาดก่อน
โอ้มักตองไหม
เข้าไปเบิ่งเนื้อข้างในเบิ่งปลาข้างในปะ
อันนี้เนื้อ
จ้ะ ฝนเราก็เศร้าตกเนาะ
โอ้มาเนี่ยอย่าลืมเด้อ
อืมมะพร้าว เห็นมะพร้าวแล้ว พื้นเปียกๆอยู่ครับฝนเราก็เศร้าตก
ไปที่ข้าวอิ่มข้าวอิ่มเนี่ยยังอยากอยู่
<laughs>
นี่อันนี้ปลาบนปลาสด
อยู่ข้างในล่ะข้างในมีปลา
โอ้หน่อไม้สะอ่อนเนาะ
ปลา
ปลา ยายขายปลา
ไป
โอ้เห็ดขมทำไมออกแล้วหลาย
ปลา
<laughs> เห็ดขมถุงละแปดสิบบาท เดินตลาดกันครับ <laughs>
นั่นอันนี้ปลา
อืม
จะค่อยมาเบิ่งเหรอ
จ้ะย่างเมืองทางในก่อน
ปลา
นี่จะ
สิเก็บมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นเราสิเอาส้มผักมาส่งยาย
ดี โอ้มาอันนี้ก็แซ่บ
น่านฟ้าจะกินอะไร
ปักน้ำเต้า
ปลา
หึ
กินปลา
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 นี่
อืมอันนี้แตงโม
งู
ครับ
แตงโมยายซื้อมาแล้ว
ตลาดเพิ่งกำลังมาตั้งใหม่ๆ
อยู่ร้านไม่ได้เอามา
เพราะว่าฝนเขาก็เศร้าตก
โอ้สะอ่อนไหมหน่อไม้บักบวบมักอย่าง มาทางไหนทางที่บ่
ข้างนี้ก็ได้ อันนี้ปลา
ฮะ
อันนี้ปลานิ่นสด
กลับมาเขาเอาเนาะตั้งไว้
จ้ะ
ไปไปย่างไปบ้างไหมคะ
กลับมาค่อยมาเอา
นี่บอกพริก
อืมปลานิล
ปลา
ปลาเดี๋ยวค่อยมาเอา
เอาพริกแบบไหนแม่ว่าพริกคั่วแบบนี้บอก
จ้า
ถุง ย่างมาค่ะวุ่นเลยบอก
เอาเลยก็ได้ ย่างเขาล้างลานเลยครับ
เอาเอาย่างละถุงพอละ
<laughs> อืมย่างละถุง แล้วของซื้อของ แดดร้อนเข้าร่มนะ น่านฟ้าจะกินปลา เอาอย่างเดียวบ่เอาแนวอื่นนำบ่ ฮะ
ปลา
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 อืมเดี๋ยวค่อยมาเอา ให้น้องหงยางซื้อของแล้วก่อน
ดูจะได้อะไรนะ
น้ำ
ถ้าผลพริกสุกพริกสด
ไม่ได้เอาโทรศัพท์อันลงมา
อ่ามาย่างตลาด
แค่อยากหาแม่ว่าเอายัง มา
ทุเรียน หึ <laughs> หอมบ่
น้ำ
อืม เอาเครื่องในไปผัดกะเพราก็ได้เด้อ เครื่องในไก่ผัดกะเพรา
เขาเห็ดอีหยัง
โอ้เห็ดงามงามเด้อ นี่ครับเห็ดกอเห็ดไข่
อืม เอานั่นนี่ยังเนาะ
ปลานิลย่าง
อันนี้มีหมู
ร้านนี้มีหมู
เอาหมูไปผัดเหรอ
จ้าเอาหมูก็ได้
ผัดไปยังล่ะ
ผัดกะเพราแหละ
กะเพราต้องหาซื้อใบกะเพราไปนำ
อืม
เอาเอาหมูเอาหมูครึ่งโลบ่
ร้านค้าข้างนอกก็มีจ้ะ
หรือว่าเอาเป็น เอาเป็นโหลเลยเอาจังไหนเอาเอาครึ่งเนาะ
เอาเครื่องนั่นแหละ แล้วค่อยไปเบิ่งเอาน้ำไปเฮ็ดน้ำจิ้มเฮ็ดได้ น้ำนั้นน้ำนี่
เอาเอาเนื้อนะเอาเนื้อหมูครึ่งโลจ้ะ
ตลาด ไฮโซกระนวน ใหญ่อยู่เด้อครับ
หมู
หืม
หมู
อันหยังอยู่พุ่นบ่มีได้แนวอยู่พุ่น อันนั้นไทยฟู้ด ครับทางในก็มี
ร้อยหนึ่งอยู่นี่ ร้อยแปดบาท
ฮ้อนแดดติวันนี้ เห็ดเพาะโลละร้อย มันได้กะเพรา หลายอยากนอนบ่ นั่นตะ ง่วงแล้วบ่ อืมง่วงนอน น้องง่วง ตัวเล็กง่วงนอนแล้ว เอาข้างหน้าเอาข้างหน้าไปก็ได้เด้อ
ขนาด อยากบ่
อืม
ยังครับ ยี่สิบบาทครับเลือกเอาเลย
เอาอันนึง
จ้ะ
ยังไงบ่
กับนี้เลยครับ อย่างเดียวบ่
อย่างเดียวบ่
ยี่สิบบาท
อย่างเดียวเอาอย่างเดียว
คิดเลขครับ
ของหลายอยู่เด้อคนน่ะ
ไม่
กระชายบ่
ฮะ
อันนี้แบบรวมได้สองอย่าง
มีกระชายบ่
กระชายเอาไปยัง
เฮ็ดน้ำ น้ำยาขนมเส้นเด้
อ๋อ
เบิ่งเอาเครื่องไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นนำครับ
มันมีอันนี้มันอันนี้
นี่เด้ ยังไงเครื่องกระชายอยู่พี่ เอาเบิดกระชายหัวเดี๋ยว
อืม เอาจังมา
เอาไปเลย
สองบ่
จ้ะ
สามมัดเหรอ
อืมคนน้อยอยากนอนแล้วนี่
โอ้ย พริกแกงเอาสองบ่
เพิ่นนะว่าแต่บอกกับหมอลงแล้ว
อ่ะพริกแกงเอาสองถุงบ่
เอาสามได้ก็ได้
สองกันไม่ใช่สองสอง
เอา
คือถุงหน่อยมือถุงใหญ่บ่
โนมี่
ไม่จะเอาแบบนั้น
อะไรก็ได้
อันนี้ถุงจากบาทอ่ะ
อ่า
เอาสาม
อืม เออ
อันนี้แค่นี้เลยเนาะ
เอาทั่ววะทั่วทั่วแผ่นนึงมั้ง
เอาไปใส่ยัง
เราไปจะเฮ็ดที่เป็นกระสาบ
เวอร์
เพื่อจะกินปลาเผาเนาะ
กินนั่นอยากขนมเส้น
แปดสิบบาทค่ะ
ครับ เอาปลาไปเพื่อเผาน้ำมันนะ เฮ้ยคนนี้ง่วงนอนแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไป แล้วเราค่อยๆกลับบ้านไปนอน เสร็จแล้วก็กลับแล้ว อะไร
เอาก็จับเนาะ
เอาไปจับนะไป เอาไปจับให้ตัวเล็ก
เจ้า
หึเสือ
เขือ
อืม
อะไร
เสือใหญ่ๆ หึเห็นเสืออยู่กำแพงกระทวง
จะ
คือหาวลงมาอยู่
มือ เอามือ
กับหน้าผัดหาวมาแต่ไปจากนอน
มือ
หึ
มือ
อ่ะอันนี้อันนี้
เลย
เฮ้ยกลัว
ปะ ภาพไม่มีอะไรจะบอกระวังนะ
อยากเอาไปกิน
อะโวคาโดโลกงามๆคงยังไม่เห็นทำงานไก่
<laughs>
แต่ว่าเขาว่าบ่ให้กินน้ำมันหลาย
ไม่กินละ
ยานได้เจาะแขน
<laughs>
เอาค่อยจับเนาะ
งั้นเอาไปจับหน่อยให้น้องให้ร้าน เกือบบ่ใส่เลยอมเอาย่างบ่ได้เดี๋ยวเปื้อน ฮ้อนบ่
ฮอน
ฮ้อน ร้อน
ร้อน หนา
ร้อนหนา
นะคะ
น่านฟ้าร้อนหนา ย่างอ้อมแล้วครับ
เอาของไปเฮ็ดขนมขนมเส้นพร้อม
อม
อืม
ถึงว่าเอาเอาปลาหมึกไปผัด
เอาปลาหมึกไปผัดแมลงเนี่ย
จ้ะ มีข้าวเจ้า เอาปลาหมึกมีแต่ปลาหมึกเนี่ยอันปลาหมึกใหญ่เด้
เนี่ย
ปลาไม่เอาปลา
บ่เอาบ่ ของขายหลายหลาย ชึบ
หอมใช่ปะ
<laughs>
เอ๊ะเอาไว้น่ารักจังอ่ะ
กินบ่
อะไรดีคะ
อืมอาหารสำเร็จก็มี กับข้าวสำเร็จก็มี
เอาไปนำจากย่างวะเอาผัดผัก
จ้ะ
มีข้าวผัดนะคะ
ถุงจักบาท
สี่สิบห้าบาทค่ะ
เอา
ผัดถั่วลันเตา
เอาอันนี้ถังนึงเนาะ
อืม ผัดถั่วลันเตาหนึ่งถุง เอาไหน
เอาเอาผักเอาผักตัวหนึ่ง
ครับ
แต่ละของก็อีกกัน
เลือกของครับไม่กินหลายแห้ง
แกงอย่าง
น้ำไหม้บ่
สับปะรดหมูครับแกงปลากายพะแนงหมูมะเขือฮะ
เอาสับปะรดไง
แกงส้มจืดแจกขาว ไข่โล้ไข่เขยผัดกะเพราขาหมูผัดเผ็ดหมูป่า
ของกินเยอะเลย
แล้วเอาพะโล้กับส่งไปข้างในเจ้าของก่อน
อืม
เอาพะโล้กับผัดผัก
อ่ะก็เอาไปว่างเป็นละ
เก้าสิบครับ
สองอย่างเก้าสิบบาท
ผัดไปเส้น
จ้ะ
ค่ะ
สี่ห้าครับ
ไม่ถือไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ขอบคุณครับ
ผมถือของให้พอได้นะครับอุ้มตัวเล็กอยู่ มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งจะอุ้มตัวเล็กอุ้ยน้ำหมดแล้วฝนตกมา ฝนตกก็มีน้ำมันแล้ว
เอาปลาหมึกกันปะ
จ้ะเลือกปลาหมึกกัน เอาปลาหมึกไปผัดกินแรงครับมาแรง กุ้ง อืม
อ่ะปลาหมึกอันนี้มันวะ
จ้า เดี๋ยวเลือกปลาหมึกจะข้าวก่อน
สั่งเข้ามา
ไปดีๆ ไปย่างไป
อ่า สั่งเอาน้ำเต้าหู้
เลยครับ
เอาเอาธรรมดานะ
จ้ะ
ธรรมดาสอง
สามถุงยี่สิบได้นะคะ
สามถุงวะ ธรรมดาสาม
แค่สั่งครับ <laughs>
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ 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 ไป
เดี๋ยวจะปลาแบบนี้
บลอด <laughs> พอบลอด
เอามา
อะ
มานั่งอยู่นั่ง
ป้า
โอเค
ป้าเดินไปหารถเลยน้องเอาปลาแป๊บเดียว
น้ำใหญ่เส้นหัว
โอ้โหฝนตกว่าจะว่าฝนตก <laughs>
อ๋อครับ
เอามาตามแม่มันเลย โอ้ได้หลายเลย
ได้ยังบ่ล่ะได้อะไรไหม
<laughs> อ๋อจีอันนี้ปิ้งข้าวโพด ปิ้งหมูหวาน อ่าว่าอันนี้เอาถุงหนึ่งวะ
เอาอะไรไหมคะ
เอา
เอาตีนไก่
จ้ะ
ตีนไก่เหลือแค่นี้แล้วค่ะ
ว่า
มีมาสิบโลหมดแล้ว
เอาถุงหนึ่งค่ะ
ใช้เลือดด้วยไหมคะ
เลือดก้อนจากบาทจ้ะ
ก้อนละสิบค่ะ
เอาก้อนหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
เอาก้อนหนึ่งบอกเลยว่าสอง
ส่วน
ก้อนหนึ่งค่ะ ลูกปิ้นเอาปะ
ไก่ตัวละร้อยค่ะ ตัวใหญ่ร้อยยี่สิบค่ะ
ลูกปิ้นถุงกี่บาท
สามสิบห้าสามพันร้อยใช่ค่ะ เธอบอกเขียนร้อยหนึ่งค่ะ
ซื้อของไปเฮ็ดอันน้ำยาขนมเส้น
อร่อยนะคะ หมูเปทาโกอร่อย
อ่า
มีอีกนะคะ
เอาอันนี้ถุงนึงก็ได้
ได้ค่ะ
ใส่ถุงนึงก็พอเนาะเฮ็ดหม้อหน่อย
อบอ่าง
จักบาทจ้า
อบอบหมูอบอบอ่าง
อันนี้ห้าสิบแปดสิบห้าเก้าสิบร้อยหนึ่งพอดีค่ะ
อ่า จับนึงค่ะโอ้ย โอ้ยจับก่อน
เอาขามันเพิ่นละติ
โอเค ลูกเรียนลูกใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นน้ำ
ดูปลาเลย
ไปดูปลากัน เพื่อนอันน้ำพึ่งหัวเพื่อนว่าฝนตก เอาปลาปะ
จ้ะเอาเล็กตัวสองบ่
เอาให้มันกลัวบ่แม่ว่าตัวเดียว
อืม
เอาปลาตัวหนึ่งจ้ะ
เป็นยังครับ
เอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้น <laughs> โอ้ยโอ้ยตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่เลย ว่าอะไรจะไปต้มเนาะ
จ้ะ
มัน
อุ๊ย
เป็นกันหน่อยดิ
ฟ้า
กลัวไหม
ไหนฟ้า กลัวไหมครับ ร้อยเดียวเดี๋ยว ตังก่อน
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบ อ่า ร้อยยี่สิบบาท โอ้โห
ของเต็มเลย
โอ้ย น้าตาทำไมไม่ถือช่วยเลยอ่ะ
รับน้ำหนัก งานฟ้าง่วง
ง่วงแล้ว ปลาโอ้ปลา
ห่าวมากก็หมู่แต่ว่าง่วงนอนก่อนหมู่
ตัวใหญ่ไหม ใหญ่
ปลาทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ ดูอะไรครับ
ปลา
ดูปลาใหญ่ๆ
ปลาใหญ่
เอาอะไรอีกไหม
นี่
นี่ไหน นี่ นี่ข้างล่างก็มี เอาปลาไปทำอะไรอ่ะฮะ
ได้ ปลาไปว่ายน้ำ
<laughs>
ว่ายย่างไปกับของไปรถเจ้าของซื้อมาใหม่ใส่กระเทียมนะ
จ้ะ
เอากระเทียมฟังมานะ
จ้ะ จ้ะ
เอาใส่มือ
โอ้ยไหวปะ
เอาไป
<laughs> เบิ่งพอ เจ้าของไปไว้รถแล้วว่าสั่น <laughs> เอาของไปไว้รถว่าไหว ปลาทอง เบิ่งเนาะเพราะว่าหิมบ่ให้ย่างเบิ่งมักใหม่ก่อนว่าซั่นอยากได้หยังอีก <laughs> ฟ้ากินน้ำไหม กินน้ำไหม
น้ำ
กินไหม มีร้านขายน้ำไหมอู้ข้างหน้ามีอยู่ป่ะ
จึง
<laughs> พ่อใหญ่เจ้าจีบผู้สาวเด้อ นี่ดีดูก่อน เอาแตงไหม แตงลูกงามๆ
แดง
มาถือกล่องให้เจ้าของเซลเบอร์ เอาเผา
<laughs>
เดี๋ยวสิลืมบอกเผา ปึ๊บ
เอาเอาลูกเลยนะ เอาสอง
เอาซ้อนก็ได้
เอาสอง
ยืดถึงหลังรถแล้วอู้ได้ของบักหลายเลยครับ ก็นะ ฮะ เปื้อนไม่นั่งไม่นั่งไม่นั่งเปื้อนครับเปื้อนลุกขึ้นเลย นี่นะออกจากมือไปเลยเลย
อืมอืม
แยกออกครับเอาหอยไว้ เดี๋ยวลายแห้งเนาะ นี่ปลา เอาไปเฮ็ด น้ำยาขนมเส้นครับ มีน้ำเต้าหู้กับของกินตอนนี้ เอาไว้ฟังนี่
เจ็บ
ของสดเอาไว้ฟังนี่ปลาหมึก ตีนไก่ลูกชิ้นเลือด ปลาเอาไว้ฝั่งนี้ หืม คุณแม่ได้บักพร้าวน้ำหอมมาพร้อม
อ้าวหมู
หมูเอาไว้ฝั่งนี้ โอเค เรียบร้อย ผักลวกปะ นี่คือลวกกับน้ำเต้าหู้ โอเค
ทางนี้บุมีผลไม้ทางไหนมันมี เพราะว่าแต่ว่าถือบ่ไหวสงสารคุณพ่อเนาะอุ้มหลานพร้อมป้า
อืม ไป ขึ้นหน้ารถแล้วปะ อันฟ้า อันฟ้าครับ
ป้า
ไปขึ้นหน้ารถไป มาเร็วไหม ไปเปิดประตูไทย
ป้า
มาเร็วมา
แดงผู้หญิง
บาย
เอาไปจับ
ขึ้นรถเลย น้าหงอุ้มไม่ได้แล้วน้าหงท้องโตแล้ว นี่
โอเค
โอเค
กลับบ้านกันง่วงแล้ว
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม
ไว้เจอกันคลิปหน้าก็บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย เอฟซี เลยบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน
บ๊ายบาย เอฟซีก่อน
บ๊ายบายเอฟ ซี ก่อนเลย
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย เอฟ ซี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าสวัสดีครับก่อนครับเบาๆได้แต่ว่าเฮ็ด
หืม <laughs>
บ๊ายบายครับก่อน
บายบาย
บ๊ายบาย